เมื่อก่อนอาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพที่ดูเหมือนไม่ค่อยยั่งยืนนะคะ หรือว่าเราไม่มีความเข้าใจ แล้วก็ การศึกษา ของเราด้วย บวกกับสำคัญก็คือเงินค่ะ ที่นี่คือมีความจนจนมากๆ เมื่อก่อนเราไม่มีความรู้ในเรื่องของการทำเกษตร จนเริ่มมีตลาดมะนาว ไร้เมล็ดเกิดขึ้น พ่อค้าเริ่มรู้จักบ้านยอด เริ่มมีการ ขายเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ ก็เลยทำให้คนเนี่ยปลูกมะนาวเยอะขึ้น มะนาวนี่มันเป็นพืชที่หล่อเลี้ยงรายได้ให้กับชาวบ้าน แล้วก็ของเรารวมกันเป็นแปลงใหญ่ด้วย ทำให้มันมีความปลอดภัย ได้ใบ จี เอ พี ได้เลขที่ อย.มา ทำให้สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคด้วยว่าของเราเนี่ยผลิตแบบปลอดภัยไม่มีสาร ดูๆแล้วความเป็นอยู่ของเราก็ดีขึ้น ความเป็นอยู่ชาวบ้านก็ดีขึ้น ได้ขายทุกอาทิตย์ แค่นี้เราก็มีความสุขนะที่ที่ได้ทำแบบนี้ให้ชาวบ้านจากที่ไม่มีตลาดอะไรเลย จนกระทั่งมีตลาดเข้ามาเนี่ย มันรู้สึกว่าชาวบ้าน มีแรงทำงาน มีแรงที่จะทำเกษตรต่อ แล้วก็ไม่ไปกรุงเทพอะไรเงี้ยค่ะคำว่าพอเพียงของแต่ละคนความหมายก็อาจจะไม่เหมือนกัน พอเพียงแต่ว่าไม่ใช่แบบเหลือกินแบ่งปัน อันนั้นไม่พอเพียงแน่นอนค่ะ เพราะเราไม่ได้เงินใช่ไหมคะ เงินก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราจะต้องใช้มัน ถ้าไม่มีเงินเราก็ไม่ไม่ไม่สามารถเอาไปต่อยอดธุรกิจเราได้ ในหลวงท่านสอนว่าพอเพียงเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะทำธุรกิจไม่ได้ แต่ธุรกิจแบบพอเพียงคือการทำกลุ่มรวมกลุ่มกัน สร้างรากฐานให้ให้มันมั่นคง แล้วเราถึงจะทำธุรกิจนั้นค่อยๆก้าวไปทีละขั้นตอน เรามองหาความยั่งยืนใช่ไหมทุกวันนี้ แต่ว่าเราไม่รู้เป้าหมายตัวเองความยั่งยืนคืออะไร ตรงนี้แหละค่ะ การทำเกษตรผสมผสาน มันคือความยั่งยืนของเราและก็ครอบครัวเรา แล้วก็รุ่นลูกรุ่นหลานสืบไป มันก็ภูมิใจอะเนาะที่ทำทำแบบนี้ ไม่ได้ไม่ได้คิดว่า เออทำไปแล้วท้อไปอย่างนี้ไม่ใช่ ต้องมีใจรัก สิ่งที่ทำคือตอบแทนแผ่นดินเกิด